ก็ได้
<laughs> แหมปากกล้าขาแข็ง ถ้าจำไม่ผิดเราสองคนเคยเจอกันแล้วที่ท้องพระโรงใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
เรานามว่าดาราวดี
ดาราวดี
เป็นพระคู่มั่นของเจ้าพี่นรังสรรค์
เป็นพระคู่มั่นของนรังสรรค์ เอ่อที่เป็นพระคู่มั่นคือยังไม่ได้เสียกันใช่ไหมจ๊ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านอกเรื่องก็มีลูกและคนหนึ่ง ว่าจะไม่บอกใครแล้วเชียว
<laughs> กูไม่ปั้มได้ไหม มีลูกแล้วด้วยคนหนึ่ง เอาในเรื่อง
ในเรื่องยังจะ
<laughs> คือว่าถ้างั้นฉันเองอะยังพอมีโอกาสที่จะจูจีดูดีอยู่กับเธอใช่ไหมจ๊ะ
ทุเรศพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องไม่อยากคุยด้วยหลีก
อันนั้นนั่นนั่นน่พูดไม่รู้เรื่องรู้ใช่ไหม ว่าจะต้องโดนอะไรเนี่ย
อะไร
ปั้มไง
หน้าด้าน
นั่นแน่ ปากแข็งนะเนี่ยปากคอเนี่ยเลาะร้ายนะ ปากกล้าเหลือเกิน
ทำไม
โอ้แม่คุณคน
นี่
งาม
ตายแล้ว
พี่อย่าถามคนงามสักหน่อย
ทุเรศ
เอาว่าพี่หล่อมากน้อยเนื้อกอยนะมีคู่ หรือยัง
แม่
หากใจยังว่าง
ทุเรศ ช่วยด้วย
เปิดทางให้พี่สักครั้ง อยากกอดเธอจัง
หลีกทางไปนะ ฉันไม่ชอบ
แม่เนื้อแก้วช่างแจ๋วถูกใจ
ช่วยด้วยตายแล้ว
หากเป็นคู่อยู่เคียง พี่จะเลี้ยงใช้เพียงแกล้งพูด
ช่วยด้วย
พี่จะให้น้องพิสูจน์ รักจริงนะใช่อิงและนิยาย
ไม่ชอบ
จะร้อนจะหนาว พี่เองจะเฝ้าเอาใจ ถ้าน้องอยากเที่ยวไหน บอกพี่ ยินดีจะพา
ไม่ชอบ
ถ้าหากน้องยอมเป็นเมีย ยิ่งใหญ่ พี่จะไม่ยอมให้ใคร
นี่อย่ามายุ่ง
ช่วงชิงแม่ยอดหญิง การดา
ทุเรศ
พี่จะปกป้อง
น่ารักจังเลย
รับรองน้องต้องหันษา ตกลงเถอะนะ วันนี้เป็นเมียพี่ตัวโก
หลีกทางไปนะช่วยด้วย
ผ่านการแสดงของยิ่งใหญ่อยู่วิจิตรและนางเอกน้ำเพชรอเนกลาภ เฮ้ย เฮ้ย
อย่ามายุ่งนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
จะด่าว่าอะไรนึกไม่ออก
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ไม่ชอบบอกให้หลีกทางไปไง
ก็เขาชอบอ่ะ หากเป็นคู่อยู่เคียง
ทำไม
พี่จะเลี้ยงใช่เพียงแกล้งพูด
เลี้ยงไหวไง
ให้น้องพิสูจน์
โอ้โห
รักจริงนะใช่อิงและนิยาย จะร้อนจะหนาว
หลีกทางไป
พี่เองจะเฝ้าเอาใอันน้องอยากเที่ยวไหน
น่าเกลียด
บอกพี่ยินดีจะพา หากเพนยอมเป็นเมีย
ทำไม
ได้เสียกับพี่ ยิ่งใหญ่ พี่จะไม่ยอมให้ใคร มาช่วงชิงยอดหญิงการดา
ไม่ได้นะผัวเตะ
พี่จะปกป้อง รับรองน้องต้องหันษา
หลีกทางไปนะ
ตกลงเถอะนา
ไม่ชอบ
วันนี้เป็นเมียพี่ตัวกองพูดดีๆไม่รู้เรื่องปั๊มเลยนะ
เฮ้ยหยุดนะหยุด
หยุดหยุดแล้วไง
เออดีกูจะได้หนี
เฮ้ย นี่นางเอกสอนรามเขาเล่นง่ายๆอย่างนี้นะ
ช่วยด้วย
รอด้วย